ระวังเค้กด้วยระวังเค้กด้วย
พี่โน่พี่โน่
อะไรนะ
ทำท่าช่องวันด้วย
พี่โน่ฝากไมค์ได้ไหมคะ
ได้จ้าได้ได้ได้
หวานจังเลยเดี๋ยวไปตัดเองเดี๋ยวไปตัดเอง
Two two test one two two
ไม่ต้องนานเนาะ
เห็นว่าเห็นว่า
ครับ
เอาถึง
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บ้านของผมนะครับไม่อยากให้พี่ๆสื่อเกรงนะครับก็ดีใจวันนี้ที่มากันเยอะเลย
อันนี้บ้านนี้สไตล์โตโน่หรือเปล่า
นะครับ
อย่างนี้สไตล์โตโน่
ก็ออกแบบมาครับออกแบบมาใกล้ๆกับอัมพวาก็เป็นที่ที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับผมก็รู้สึกมีความสุขขอบคุณพี่ๆสื่อมากที่
ใช้เป็นเรือนหอเลยไหมครับผม
อะไรนะครับ
หรือสถานที่จัดงาน
อันนี้จะหาประเด็นใหม่ให้ผมนะ
บ้านด้วยค่ะใช้เป็นเรือนหอเลย
อ๋อเปิดไว้เล่นๆพูดเล่นครับนี่คือบ้านคุณชูชัยครับ
อ่ะเอาถึงภาพที่สนามบินเลยดีกว่าเนาะที่มีการไปเจอแตงโมที่นั่นวันนี้เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นเป็นเหตุการณ์อะไรยังไงครับ
วันนั้นเป็นเรื่องบังเอิญครับ ก็เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ยะลา
ครับ
ที่สามจังหวัดชายแดนนะครับแล้วได้ยินว่า รู้สึกโมก็มีจะต้องไปเชียงใหม่ใช่ครับแล้วเราเราก็ก็เจอกันโดยบังเอิญเป็นเรื่องปกติแหละ
จังหวะนั้นเราตกใจไหมตอนที่แบบเขาเดินเข้ามาทักทายเราอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลกใจนะเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เจอเราก็แฟนคลับก็อยู่กันเยอะกำลังถ่ายรูปอยู่ครับแต่ก็โอเคเขาเดินเข้ามาก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาคนรู้จักกันก็คุยกันไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็เลยได้เห็น moment แบบลูบหัวหรือกอดกันอะไรอย่างนี้ด้วย
ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าถ้าเกิดคือถ้าเราได้อยู่ในเหตุการณ์อ่ะเราจะเข้าใจแหละแต่ถ้าเกิดว่าเออเราดูแค่ภาพแล้วก็มาวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันก็ไม่จบหรอกแต่จริงๆแล้วก็คือคนเคยรู้จักกันนะครับคนรู้จักกันเจอกันโดยบังเอิญก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
เห็นเจอกับทางคุณพ่อด้วย
ที่เป็นเจตนาดีๆให้แก่กัน
ใช่สิเพราะว่าเราไม่ใช่ศัตรูกันนะอืมเราไม่ได้เป็นคนที่เกลียดกันอืมลองถ้าผมเดินหนีสินั่นทุเรศใช่แต่ที่มันไม่ใช่นี่เราเจอกันเราก็คุยกันได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
จริงๆคิดมาก่อนไหมว่าถ้าเจอกันจะทำตัวยังไงเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่เคยคิดผมไม่ได้ผมไม่เคยไปตั้งเป้าอะไรไว้ว่าเราจะต้องประดิษฐ์ตัวยังไงหรอกครับอืมคือว่าเจอก็เจอครับเป็นเรื่องปกติเราไม่ได้ไม่ได้มี มันเราไม่ค่อยได้สนใจอะไรอยู่แล้วอะครับเจอก็เจอไม่เจอ
อะไรกันเลย
ก็มีก็ก็มีถามว่าไปไหนกันไปไหนอะไรเงี้ยครับสบายดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคนก็เยอะวันนั้นคนก็ก็อยู่กันเยอะครับ
พอได้คุยกันแล้วมันรู้สึกว่าเอออะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่รู้จะทำตัวยังไงมันดีขึ้นเนาะเพราะว่าเราก็คุยกันเหมือนเดิม
ไม่จริงๆตัวผมเองผมไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว เจอก็เจอเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่มีอะไรในใจอะครับผมเจอกันได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าจะไปต่อความยาวสาวความยืดหรือว่าไปจะกลับมาคบกันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับจบมันก็คือจบแต่ว่าจบกันแล้วมันไม่ได้จำเป็นต้องเกลียดกัน
ไม่แต่ก่อนหน้านี้ข่าวมันค่อนข้างออกมารุนแรงเขาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
พี่ผมไม่มามัวใส่ใจกับประโยคแค่บางประโยคหรือคำพูดบางพูดหรอกเพราะว่า จะบอกว่าไงดีนะเราโตกันหมดแล้วล่ะครับผม หนักกว่านี้เจอมาแล้ว
แต่แต่โน่จะระวังมากขึ้นไหมอย่างที่โมเขาบอกว่าไม่อยากให้เราเอ่ยคำว่าแฟนเก่าบนเวทีอะไรเงี้ยเพราะมันจะพาดพิงเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเป็น
คืออันเนี้ยเนี่ย ไอไอเรื่องของคำพูดบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย ผมพูดมานานแล้วนะ มันเป็นมัน เอาง่ายๆเราเล่นคอนเสิร์ต จะพูดเข้าเพลงที่มันมีความหมายอกหักหรือเพลงที่มันมีความสุข มันก็เป็น มันเป็นการโชว์เป็นการทำงานของเราแต่เพียงแค่ว่าที่มันจะมาเป็นเรื่องหรือเป็นประเด็นเนี่ยผมคิดว่าคือคนเขาอยากเสี่ยมอ่ะ อืมส่วนส่วนตัวผมเองผมก็เป็นของผมอย่างเงี้ย
ไม่ได้เจตนาจะพูดถึงใครอะไร
ไม่อืมคือว่ามันเป็นความ มันคือคอนเสิร์ตนะครับ ผมคิดว่าทุกคนแยกแยะออกนะ เออถ้าถ้าเกิดว่าจะต้องเอาทุกคำพูดมาเป็นประเด็นหมดเนี่ย ต่อไปเราคงต้อง เพลงที่หนึ่งครับ เพลงที่สองครับ เหรอจะให้เล่นยังไงอ่ะ
ไม่แต่อันนี้คือเหมือนแตงโมกังวลไปเอง
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะผมอยากให้จบเรื่องนี้เลยผมกับโมเนี่ย ผมเราไม่ได้มีปัญหากัน เจอก็เจอ แต่จบแล้วก็คือจบเป็นแฟนมันไม่มีทางจะกลับไป นะอันนี้ก็น่าจะเข้าใจกัน น่าจะเข้าใจกันนะ น่าน่าจะให้จบประเด็นนี้ดีกว่าเพราะว่า ไอ้เรื่องเพราะถ้าเกิดว่าเราเล่นต่อไปหรืออะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามัน เหมือนกับ เหมือนกับเอาแฟนๆมาทะเลาะกันอ่ะ ใน ไอ จี ใน Facebook ของใคร อะไรนะใต้เตียงดาราอะไรเนี่ย นึกออกไหมแล้วเราบางทีเราทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยเรา เราลงภาพเล่นคอนเสิร์ตไปเรามีความสุขเนี่ยแต่ว่ากลายเป็น คนที่เรารัก ทุกกลุ่มอ่ะที่เขาตามเรามาทะเลาะกันเองจากจากประโยคแค่ไม่กี่ประโยคจากภาพไม่กี่ภาพที่ตีความกันไปต่างๆนานา ไม่มีประโยชน์ ใช่ครับผมก็เลยคิดว่าจบเถอะ ผมว่าน่าจะชัดเจนแล้วนะเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับ
อย่างล่าสุด
ครับ กินเค้กกันดีกว่าพวกเรา
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่จบ
พี่แพทออกมาให้
ไปกินไปกินข้าวกับแป้ง
อะไรนะครับ
ไปกินข้าวกับแป้ง
เอาไปคุยงานครับแป้งเขาทำครีม นะครับ
หลายคนจับตาว่า
ไม่ไม่ครับเราเป็นเพื่อนกันพี่ก็รู้เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว เราเล่นละครด้วยกัน แล้วเราก็มีกลุ่มกลุ่มเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
สบายใจได้แล้วเดี๋ยวคนไปคิดโน่นคิดนี่อะไรไปใหญ่
คนคิดเนี่ยเราคงห้ามคนคิดไม่ได้หรอกครับอืมเพราะว่าคนเยอะ คนเยอะครับคนหลายคนก็ แต่ว่าอะไรที่มันจะทำให้ทะเลาะกันหรือว่า เรื่องบานปลายไม่จบไม่สิ้นเนี่ย ผมว่าเราก็พอดีกว่า
แสดงว่าถ้ามีตัวจริงเราจะออกมาพูดเลยใช่ไหมครับ
พูด ถ้าผมรักเขาเขารักผมผมมั่นใจผมพูดแน่
อย่างล่าสุดที่พี่แพทออกมาให้สัมภาษณ์ว่าที่ความสัมพันธ์มันไม่คือติดที่โตที่โตโน่คนเดียวเลย
ครับ
แต่ก็บอกเขาถามเราเลย
ใช่ครับ
อยากจะ คุยไหม
ครับ
รู้มาก่อน
ครับก็ ว่า ไม่มีอะไรหรอกครับคือเจ็บเจ็บ
โนเนี่ย
เจ็บไม่โนไม่โน อะไรนะถามผมว่าไง
ที่ถามว่า
ติดที่เราติดที่เราไม่พร้อมไม่พร้อมอะไร
ติดที่เรานั่นแหละ
ก็ผมก็บอกพี่ไปตั้งแต่ต้นแล้ว
เราไม่พร้อม
ใช่ครับ เราอยากจะพักเรื่องนี้ก่อน ครับเราใช้ ที่ผมเคยบอกพี่ไงเราใช้ใจมาเยอะแล้วให้มันพักบ้างตอนนี้ทำงานตั้งใจทำงานบ้างแต่ก็เข้าใจแหละว่า ผมก็ผมไม่ได้ว่าผมดังนะแต่ผมก็รู้ว่าช่วงนี้เนี่ย มันก็คงจะ หมายถึงว่า มันก็คงเป็นช่วงเวลาที่คนจับตามองเยอะ ไปเดินห้างไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย ผมถามจริงๆถ้าเกิดว่าผมมีเจตนาไม่ดีเนี่ยหรือผมต้องหลบต้องซ่อนเนี่ย ผมก็ไปที่อื่นสิ อืมผมก็ มันก็มีที่ต้องเยอะต้องแยะที่ไม่มีคนใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นเพราะมันไม่มีอะไร นะครับแล้วผมก็อยากจะใช้ชีวิตแบบเดิมของผมคือผมไม่อยาก ผมเป็นคนอยากเดินห้างก็เดินอ่ะผมไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์พี่ผมก็อยากจะใช้ชีวิตง่ายๆของผมแต่ถ้าต้องมาคอยแบบ โอ้ย มีอะไรนิดหน่อยมีประโยคบางประโยคเขียนขึ้นมาแล้วคนก็พร้อมที่จะสานต่อกันหมดเนี่ย เราคงใช้ชีวิตเหนื่อย นะครับก็เลยแต่ก็โอเคพี่มาถามผมก็ตอบให้ก็ชัดเจนนะ
ก็เอาเป็น
ถ้ามีถ้ามีแฟนเดี๋ยวบอก
จากคำสัมภาษณ์ของแพทเขาก็จับประเด็นไปว่าเอสิ่งที่พี่โตโน่ไม่พร้อมหมายถึงว่าพี่โตโน่คุยกับสาวเยอะหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คุยกับสาวเยอะเลยไม่พร้อม
นานๆทีมันจะได้ตอบอย่างนี้เราก็เออ
คนมันหล่อเนาะ
ใจร้ายจริงๆ ไม่ใช่หรอกผมยังไม่มีใครหมายถึงว่า ก็ คนยังไม่อยากมีแฟนอ่ะ
อืม
ครับแล้วเราก็ค่อนข้างจะชัดเจนกับทุกคนนะก็ไม่ได้ให้ความหวัง ใครเราก็พูดตลอด ว่า เออกับแพทก็เป็นเพื่อนเราก็พูดตลอดว่าเป็นเพื่อน เออ
แล้วคนอื่นๆก็คือเพื่อน
ใช่คือ แค่ตอนนี้ทำงานเวลาจะนอนก็น้อยแล้วอืมครับแล้ว คอนเสิร์ตเราก็ทัวร์กันตลอดผมอยากจะพัฒนาตัวเองผมอยากจะเต็มที่กับ กับงานทุกงานที่เข้ามานะครับสิ่งหนึ่งตอนนี้ที่มันสำคัญกับความรู้สึกผมมาก คือเรื่องของความรักที่แฟนๆมีให้นะครับ ทุกๆครั้งที่เราไปทัวร์ มีบางคนเอาพระ ประจำตระกูลอย่างเงี้ยครับพระเครื่องเงี้ยจริงๆนะพี่หลวงปู่บุญอย่างเงี้ยหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยครับเอามาให้ผมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ผมควรจะต้องตอบแทนเขาไหมนั่นคือผลงานไม่ใช่ข่าวพวกนี้ แล้วเอ่อ แฟนคลับที่ผมรักมากๆเป็นมะเร็ง ขึ้นที่สมองอยู่ตอนนี้อย่างเงี้ยนี่นี่คือคนที่ ผมควรจะต้องใส่ใจไหมอ่ะมากกว่าที่จะ ข่าวที่เสี่ยมกันหรือว่าทะเลาะกันอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรครับที่ที่ผมจะมา จะมาใส่ใจกับเรื่องพวกนี้
ตอนเขาถามเราเราตกใจไหมอยู่เขามาถามเรา อยู่เขามาถามเราอย่างนี้ว่าเออเราจะ คุยไหมเราจะตกใจไหม
ผมก็ยอมรับยอมรับนะยอมรับใจเขา เอาเขาก็แน่นะการที่ผู้หญิงกล้าถามอ่ะว่าพี่จะเอาไง จริงๆผมก็ผมผมก็ถือว่าเขาเจ๋งมากนะเออแล้วความจริงใจความเป็นเพื่อนที่เขามีให้เนี่ย ผมผมซาบซึ้งผมรับรู้ได้ อืมแต่ผมก็ตอบ ก็ในเมื่อเขาจริงมาผมก็ต้อง
จริงไป
เออมันก็ไม่ต้องต้องโกหกกันนะ
จนเขามองว่าแบบเหมือนแพทออกตัวแรงอะไรเงี้ย แบบหลายคนมองว่าผู้หญิงออกตัวแรงไปในกรณี
ให้คุณอย่ามาว่าเพื่อนผม ว่าเพื่อน อะไรเนี่ยเมื่อกี้เสียงอะไร
ไม่เกี่ยวกับ
โทษนะครับว่าบ้านของผมเลี้ยง
พี่ต้องเขาชัดเจน
เขาชัดเจนมา
ใช่ผมว่าเขาก็เจ๋งนะเขาก็ชัดเจนแต่เพียงแค่ว่าเราไม่
เราอึ้งไหมครับพอเขาถามมา
ทำไมแล้วเราตอบเขาไป
ก็อึ้งว่าเออผมไม่ก็ไม่เคยเจอ ใช่ครับ
แล้วพี่โน่ก็ตอบไปเลยหรือเปล่า
ตอบตอบเลยครับตอบเลยครับ
เป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะ
ใช่ครับครับ
แต่ก็ไม่ได้เสียดายโอกาสใช่ไหมครับเพราะว่าพี่แพทเขาก็ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่รอแล้วเขาก็ไปอยู่กับคนอื่นแล้ว
ใช่ เขามีสิทธิ์เลือกครับ คนแบบแพทไม่จำเป็นต้องรอใครนะแล้ว แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตแพทก็เป็นคนดี เราสิต้องดีใจกับเขา ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมา ตั้งกลุ่มตั้งกวนบ้านนู้นบ้านนี้เอามาทะเลาะกันมันไม่ใช่นะครับแบบนี้เนี่ยเราควรจะให้กำลังใจเขาควรจะส่งเสริมให้เขามีความสุขให้เขามีความรักที่ดี นั่นนั่นเป็นสิ่งที่แฟนคลับควรจะทำ ครับผม
โอเคเนาะ
อ่ะเต็มที่แล้วครับทุกคนเดี๋ยวตามสบายเลย
หัวแดงจะโดน ออกไปเขาไม่ได้
แดงแล้วเหรอครับผม กะระยะผิดไปหน่อยครับ
น้องมาถอดแป๊บนึงค่ะน้องมาถอด สกล้องนี้ด้วยจ้า
ได้ไม่กี่ได้ไปยัง